ครับ สวัสดีครับ อ่า เมนูมื้อนี้เนาะ อืมกบอีกแล้วครับ อืมมื้อก่อนหั่นก็กบเนาะครับเนาะ อ่า มื้อนี้อ่า ว่าสิต้มส้มครับ ต้มกบ ต้มใส่ใบมะขาม อ่าเนาะครับเนาะ ใบมะขามผักกะแยงเนี่ยนะครับ ใบมะขามแล้วก็ใส่ผักกะแยงนำเนาะครับเนาะนี่ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ มาต้มได้บัดนี้เนาะ เดี๋ยวข้างหม้อน้ำให้มันร้อนก่อนนะครับเนาะ อ่าข้างน้ำไว้แล้วก็ ใส่รสดีลงไปนะครับเนาะ ใส่รสดีใส่รสดีอย่ามันบ่แซ่บครับ เสร็จแล้วก็น้ำปลาร้าครับ ปลาร้าใส่นิดหน่อยนะครับเนาะประมาณครึ่ง ทัพพีพอ ต้มลาวครับอันนี้ต้มลาว ใส่เครื่องนี้ลงไปเลยครับ มีหอมแดงพริกแดง ข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะครับเนาะ ตะไคร้ครับ ปิดฝาหม้อไปเลย ให้มันร้อนก่อน อ่านะครับเนาะน้ำเดือดน้ำร้อนแล้วเอากบลงนะครับเนาะโอ้กบดิ้นครับเมื่อกี้นี่ อืมอ่าปิดฝาหม้อไว้ป่ะนี่ นะครับเนาะ ใส่ไปเลย ผักกระแยง ใบมะขาม ใบกะเพราหน่อยนึงครับ ให้เข้ากันคนให้เข้ากัน ปรุง ชูรส <laughs> เหมือนเดิมครับ ชูรสครับใส่ไปเลย มากหลายชูรสนี่ ใส่มาแต่แต่งมาเข้าก็ได้ครับ แซ่บ น้ำปลาครับ น้ำปลา ชิม มันบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดเนาะครับเนาะ ใส่มะนาวลงไปครับ กบกับกบกำพร้าครับกบตัวเดียว เพิ่นบ่ขายให้ครับตัวที่สอง เชฟอีกครับ แซ่บครับพี่น้อง สุดท้าย ใส่ไปเลยต้นหอม ปิดฝาหม้อ ปิดแก๊ส เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยเนาะมันนี้เนาะ ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟใส่ถ้วยเลยนะครับเนาะ อ่าครับเรียบร้อย ต้มกบเฮาเนาะครับเนาะนี่เนาะ อืมต้มกบ ต้มสูตรลาวๆสูตรบ้านๆนะครับใส่ผักกะแยง เนาะครับเนาะผักกะแยง ไปกะเพราเข้าไปน้ำเด้อครับเด้อมันจังเผ็ดร้อนน่าแซ่บครับพี่น้องฮะ สมใบมะขามหน่อยๆ สุดยอดมากินนำกันนะครับเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย